ตอนนี้ไป ขอท่านทั้งหลายตั้งใจฟังคำอธิบายสักครู่หนึ่ง เรื่องการเจริญพระกรรมฐาน สิ่งที่มีความสำคัญที่สุดของนักปฏิบัติทั้งหมด นั่นก็คือต้องต่อสู้กับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต เพราะว่าจิตจะเป็นสมาธิหรือไม่เป็นสมาธิ อารมณ์วิปัสสนาญาณจะทรงตัวหรือไม่ทรงตัว ความสำคัญที่สุดก็อยู่ที่อารมณ์ฟุ้งซ่านหรือไม่ฟุ้งซ่าน สำหรับอารมณ์ฟุ้งซ่านนี่มันไม่ได้ซ่านปกติอย่างเดียวแค่นึกอย่างนั้นนึกอย่างนี้นิดหน่อย ความจริงถ้ามันซ่านแล้วมันซ่านไปหมด สุดแล้วแต่อารมณ์อะไรมันหนักไปในทางไหน ถ้าเราหนักไปในทางราคะจริตมันก็ซ่านไปหาราคะจริต ถ้าหนักไปทางโทสะจริตมันก็ซ่านไปหาโทสะจริต เดี๋ยวจิตมีอารมณ์ของวิตกโมหะจริตมันก็หนักซึม ไม่มีอะไรแน่ใจ หรือว่าหนักไปทาง ศรัทธาจริตพุทธจริตอันนี้ดีแต่ก็ยังซ่าน รวมความว่าอารมณ์ฟุ้งและอารมณ์ซ่านมันก็เป็นของไม่ดี เพราะทำให้จิตไม่ทรงตัว ถ้าสร้างไปทางร้ายเช่นราคะโทสะและโมหะอันนี้เป็นเหตุของอบายภูมิ ถ้าสร้างไปด้านศรัทธาจริตพุทธจริตเป็นด้านกุศลก็ดี แต่ว่าดีไม่จริงมันตัดนิพพานทิ้งเสีย เพราะอารมณ์ไม่ถึง ก็รวมความว่าสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดที่เราจะตั้งจุดให้ถึงพระนิพพานจริงๆก็ต้องป้องกันอารมณ์สร้างของจิต อารมณ์สร้างของจิตนี่เมื่อคืนได้ยินเสียงว่าพูดกันถึงเรื่องอานาปานุสติกรรมฐาน นี่ความจริงอานาปานุสติกรรมฐานนี่เป็นกรรมฐานใหญ่มาก เราจะทรงอารมณ์แบบไหนก็ตามถ้าทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานแล้วไม่มีผลแน่นอน ฉะนั้นถ้าหากว่าท่านทั้งหลาย ไม่ไว้วางใจตัวเอง ความจริงก็ไม่ควรจะไว้วางใจ ต้องคิดว่ายังไงไงก็ตามเจ้าอารมณ์ซ่านเนี่ยมันต้องเล่นงานเราแน่เสมอ ฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกัน องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทุกท่านสนใจในอานาปานุสติกรรมฐานให้มาก แม้แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสแก่พระอานนท์ ว่านันทะดูก่อนอานนท์เราเองก็เป็นผู้มากในอานาปานุสติกรรมฐาน อานาปานุสติกรรมฐานคือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกที่เป็นการระงับอาการฟุ้งซ่านของจิต ทำจิตให้เข้าถึงสมาธิได้ดี และก็เป็นการระงับทุกขเวทนาที่เกิดทางกาย ดังนั้นทุกวาระที่หากว่าท่านมีความรู้สึกตัวอยู่ ให้สนใจกับอานาปานุสติกรรมฐานให้มาก คือว่าเวลาที่มันสั้นจริงๆก็ไม่ต้องภาวนาไม่ต้องพิจารณา ให้กำหนดแต่ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวประเดี๋ยวมันก็ระงับ เมื่อจิตจะเข้าถึงสมาธิถึงเข้าถึงฌานสมาบัติได้รวดเร็วมาก นี่เป็นจุดหนึ่งของนักปฏิบัติกรรมฐานที่จะต้องมีการทรงตัวตามนี้เราทิ้งไม่ได้เลยนะ จะปฏิบัติกองไหนก็ตามก็อย่าทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานขึ้นต้นด้วยอานาปานุสติกรรมฐานก่อน หรือว่าขึ้นไปพร้อมๆกันกับ คำภาวนาหรือว่าการพิจารณาเลยทีเดียว เป็นการคุมตัวอยู่ นี่เป็นจุดหนึ่งที่จะรักษาอารมณ์สมาธิของท่านให้สมบูรณ์บริบูรณ์ คือผู้ที่ได้สมาธิแล้วเนี่ยอย่าไปทิ้งอานาปานุสติกรรมฐาน หรือว่าท่านที่ทรงวิปัสสนาญาณก็เหมือนกันทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานไม่ได้ ถ้าหากว่าเรามีสมาธิอยู่แล้วมีญาณอยู่แล้วมีวิปัสสนาญาณอยู่แล้ว อานาปานุสติกรรมฐานจะพยายามจะทำการทรงตัวอารมณ์ที่เราได้ให้มันทรงตัวอยู่ดีแล้วก็จะมีความแจ่มใส อันนี้ในเมื่อเราคิดว่าเราสามารถจะทรงอานาปานุสติกรรมฐานเพื่อเป็นการควบคุม ไม่ให้จิตฟุ้งซ่านไอ้ความจริงจิตคำว่าไม่ฟุ้งซ่านเนี่ยมันได้บางขณะเท่านั้นนะ ขณะที่ยาวที่สุดก็คือขณะที่ทรงฌาน แต่ว่าพร้อมๆกันนั้นขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอย่าลืมอีกจุดหนึ่ง ว่าสิ่งที่จะทำให้เราดีจริงๆฌานที่เราได้จะทรงตัวอยู่เสมอ และความแจ่มใสของญาณจะทรงตัวอยู่เสมอ วิปัสสนาญาณที่เราได้จะก้าวเข้าไปตามลำดับจนกระทั่งถึงที่สุดคือนิพพาน นั่นก็คือการใคร่ครวญในกายคตานุสติกรรมฐานกับอสุภกรรมฐานร่วมกัน กรรมฐานตัวนี้นะมีความสำคัญมาก คือว่าร่างกายนี่ถ้าเราติดมัน มันก็สร้างความไม่ดีให้เกิดกับเรา เพราะว่าถ้าเรายังติดร่างกายของเราอยู่ เราก็สามารถจะติดร่างกายของคนอื่นได้ ถ้าเรายังติดร่างกายของเราคนดีหรือติดร่างกายของคนอื่นด้วย มันก็ติดวัตถุธาตุได้ด้วยอีกเหมือนกัน รวมความอารมณ์ติดทั้งสามจุดคือร่างกายเราก็ดี ร่างกายคนอื่นก็ดีวัตถุธาตุทั้งหลายก็ดี สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันจะดึงให้เรากลับมาเกิด ที่เราจะต้องกลับมาเกิดเนี่ยจะเกิดเป็นคนมันก็ไม่แน่นัก ดีไม่ดีกรรมเก่าที่เป็นอกุศลก็ดึงเราไปนรกก่อน หรือเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานถ้าเป็นคนก็คนไม่สู้จะดี ที่มันเป็นอย่างนี้ได้ก็เพราะว่าอารมณ์ติดสามติดคือติดกายเรา ติดกายคนอื่นติดวัตถุธาตุ ดังนั้นหากว่าท่านสามารถระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตได้มันแค่เล็กน้อยก็ตาม จงใช้อารมณ์นั้นให้เป็นกำลัง เข้ามาพิจารณาร่างกายของเราโดยเฉพาะ ร่างกายคนอื่นไม่ต้องไปสนใจ ถ้ามันไม่ห่วงร่างกายของเราเสียเองได้ร่างกายคนอื่นเราก็ไม่ห่วง เมื่อพิจารณาร่างกายของเราว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีสภาพดีหรือมีสภาพเลว มองหาความดีของร่างกายที่มันดีตรงไหน ถ้ามันดีจริงๆมีวันไหนบ้าง ที่ร่างกายไม่ต้องการอาหาร แล้วก็มีวันไหนบ้างที่ร่างกายของเราไม่มีทุกขเวทนา ทุกขเวทนาที่เกิดจากร่างกายหนึ่งหิวมันก็เป็นทุกขเวทนา หนาวเกินไปร้อนเกินไปเมื่อยเกินไปปวดเกินไป มีอาการทรงตัวไม่สู้ดีนักมีอารมณ์ไม่ค่อยดีนัก อย่างนี้มันมีปกติสำหรับร่างกาย นั้นร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์เราเกิดมาตั้งแต่วันเกิดถึงวันตาย เราหาความสุขอะไรไม่ได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกข์คือความหิว ทุกข์คือความปรารถนาไม่สมหวัง มันจะน้อยก็ตามมันจะมากก็ตามมันก็เป็นอาการของความทุกข์ ถ้าเรามองมันจริงๆแล้วร่างกายทุกส่วนของเรานะหาดีไม่ได้ อันดับแรกเราจะเห็นทุกขเวทนามันมีเป็นปกติ หลังจากทุกขเวทนาแล้วมันก็ยังมีความไม่ทรงตัว มีการเสื่อมมีการเคลื่อนไปหาความตาย นอกจากนั้นร่างกายของเราก็เต็มไปด้วยความสกปรก มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเหงื่อมีใครมีการเหม็นสาบเหม็นสางอยู่เป็นปกติ ภาระที่เรามีความหนักที่สุดก็คือร่างกาย เราปรนเปรอไม่ขนาดไหนในที่สุดมันก็ไม่สามารถจะทรงตัวได้มันก็พัง นี่เราจะเห็นโทษว่าถ้าเราเกาะร่างกายยังมีความปรารถนาดีกับร่างกายคิดว่าต้องการร่างกายอย่างนี้อีกกี่ชาติเราจะพ้นทุกข์ การที่พ้นทุกข์จริงๆของพระอรหันต์ก็ตัดตัวเดียวคือตัดร่างกาย วิธีตัดร่างกายนี่ไม่ใช่ตัดส่งเดช ให้ใช้ปัญญาพิจารณาไว้เสมอ ว่าร่างกายทุกส่วนของเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยความสกปรก อันนี้ใช้ทั้งสัญญาและก็ปัญญา อย่าใช้ความโง่เข้าพิจารณา มันของเห็นง่ายๆร่างกายส่วนไหนมันสะอาด หนังกำพร้าทั่วร่างกายมีผิวพรรณเป็นต้นที่ชมว่าผิวพรรณสวยเราชอบใจ แต่ก็ผิวพรรณนั้นหลายเหล่านั้นนั่นแหละถ้าเราไม่อาบน้ำไม่ชำระร่างกายทุกวันสองวันมันก็ดูอะไรไม่ได้ ร่างกายเหนียวเหนอะหนะไปด้วยเหงื่อในใครเราก็รังเกียจ แล้วภายในภายหนังลอกหนังเห็นเนื้อหมดความสวย ลอกเนื้อเข้าไปเห็นตับไตไส้ปอดหมดความดี มองไปทีไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่ทั้งเนื้อทั้งหนังตับไตไส้ปอดก็สลายตัวไปเหลือแต่โครงกระดูก ยังไงยังไงมันก็มีแน่สภาพนี้ แล้วทำไมเรายังคิดว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอีก อารมณ์ตัดก็คือคิดว่าร่างกายนี้สภาพความจริงมันเป็นอย่างนี้ และเราที่เราเกิดมาเป็นมีความทุกข์อย่างนี้ก็เพราะว่าเราหลงผิดคิดว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรา ฉะนั้นนับตั้งแต่บัดนี้ไปเราเชื่อในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็จงเชื่อในมโนมยิทธิที่เราได้ เวลาที่เราเคลื่อนออกไปจากกายมันมีความสุขหรือมีความทุกข์ ร่างกายที่เป็นทิพย์ร่างกายที่เป็นแสดงภาพเป็นเทวดาหรือพรหมหรือว่ากายของนิพพาน มันแตกต่างกับร่างกายคือเปลือกนอกนี่ฉะนั้นเราก็คิดว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายที่เรียกว่าเปลือกนอกอย่างนี้ ได้แก่มีเนื้อมีหนังมีกระดูกเป็นต้น มันจะไม่เป็นสมบัติที่เราต้องการต่อไป ต่อไปในเบื้องหน้านับตั้งแต่เวลานี้ ถ้าร่างกายมันยังมีอยู่ เราจะให้อาหารไม่กินเราจะให้เครื่องนุ่งเครื่องห่ม เราจะให้ยารักษาโรคกับมันเพราะเรายังต้องอาศัยมัน แต่ว่าถึงวาระสุดท้ายเมื่อไหร่ขึ้นชื่อว่าร่างกายที่เต็มด้วยความสกปรกโสมม ร่างกายที่หาความเที่ยงไม่ได้ร่างกายที่นำความทุกข์มาให้ร่างกายที่ต้องสลายตัวไปในสุด หาความแน่นอนไม่ได้อย่างนี้ไม่มีสำหรับเราอีก จุดที่เราต้องการจุดเดียวคือกายทิพย์พิเศษและกายนิพพาน และจุดที่เราต้องการจริงๆก็คืออารมณ์ของพระนิพพาน หลังจากนั้นก็หวนมาดูราคะความรักในระหว่างเพศ โลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ถ้าเรามัวเมามันก็เป็นทุกข์มันก็ไม่เกิดประโยชน์ การแต่งงานคู่ตัวผัวเมียมันก็เป็นแต่ความทุกข์หาความสุขไม่ได้รวยเท่าไรมันก็ตาย โกรธดุร้ายเท่าไรก็หาความสุขไม่ได้แต่ที่สุดเราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ฉะนั้นเพื่อความบริสุทธิ์ของจิตแล้วก็คิดไว้เสมอว่าหนึ่งจะตัดความรักในเพศเสียเพราะมันสกปรก สองเราจะตัดโลภะความโลภในการคดโกงบุคคลอื่นเสียเพราะเป็นทางนำมาซึ่งความทุกข์ และก็สามเลยตัดโทสะความโกรธคิดประทุษร้ายคนอื่นซึ่งมันไม่มีเครื่องหมายแห่งความดีมีแต่ความเร่าร้อน และรายการที่สี่ตัดโมหะคือความหลงไม่ติดร่างกายนี้ต่อไป เราไม่ต้องการร่างกายมนุษย์ไม่ต้องการร่างกายเทวดาไม่ต้องการร่างกายพรหม เรานิยมอย่างเดียวคือกายพระนิพพาน ถ้าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคิดอยู่อย่างนี้เป็นปกติ ทุกคนจะมีสภาพแจ่มใสอารมณ์ใจที่เป็นทิพย์จะสว่างไสวจะเป็นทิพย์สะอาดมากที่สุด เมื่อสภาวะร่างกายเป็นมนุษย์หมดไปเมื่อไรนั่นคือเราถึงพระนิพพาน ตอนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเขาออกสำหรับท่านที่ฝึกใหม่ตั้งใจจับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาให้ชัดเจนแจ่มใส ทรงสภาพอารมณ์นั้นไว้จนกว่าครูผู้แนะนำจะเข้าไปแนะนำท่านถ้าเริ่มปฏิบัติได้ ลำดับต่อนนี้ไป ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจฟังคำแนะนำสักครู่หนึ่ง การเจริญพระกรรมฐานก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท รวบรวมกำลังใจตัดขันธ์ห้านี่เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุด เพราะอันดับแรกของบรรดาท่านพุทธบริษัทนึกถึงความเป็นจริงเพราะว่าการเจริญพระกรรมฐานนี้เราต้องการความเป็นจริง ให้คิดว่าร่างกายของเราก็ดี ร่างกายบุคคลอื่นก็ดี ร่างกายของสัตว์ก็ดีวัตถุธาตุทั้งหลายก็ดี มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นที่แรกมันเกิด เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ค่อยเติบโตไปทีละน้อยละน้อย แล้วก็ค่อยเสื่อมลงที่เราเรียกว่าแก่หรือเก่า ค่อยเสื่อมไปค่อยแก่ไปทุกวันทุกวันในที่สุดก็ตาย และในช่วงที่ทรงตัวอยู่นี่ก็ไม่มีอะไรเป็นสุข มันมีแต่ความทุกข์ ทุกข์เพราะความหนาว หนาวเกินไปก็ทุกข์ ร้อนเกินไปก็ทุกข์ หิวก็ทุกข์ อิ่มมากเกินไปก็ทุกข์ โอตุจาระปัสสาวะก็ทุกข์ แล้วก็การที่จะกินเข้าไปนั่นอาหารทุกอย่างเงินทุกบาทผ้าทุกชิ้น เราได้มาด้วยความเหนื่อยยากเพื่อประกอบการงาน ความเหนื่อยยากทุกอย่างนี้ท่านเรียกว่าทุกข์ ทุกข์เท่านี้มันยังไม่พอ เราพยายามปลนปลือร่างกายให้มันดีที่สุดที่จะดีได้ แต่ในช่วงนั้นนั่นเองความป่วยไข้ไม่สบายก็มาเบียดเบียน ถึงแม้ว่าเราจะรักษาหายบ้างไม่หายบ้าง หรือบางท่านมีโรคน้อยไม่ค่อยจะมีโรคแต่ในที่สุดทุกคน มีสภาพเหมือนกันคือความตายด้วยกันทั้งหมด ในอันดับแรกของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายต้องนึกถึงเรื่องนี้ก่อน ถ้านึกถึงเรื่องทุกข์มันยากเกินไปแล้วก็นึกถึงตายเป็นจุดสำคัญ รวบรัดตัดใจความมันเลยก็ได้เราเกิดมานี่ต้องตายแน่ เพราะร่างกายนี้ไม่สามารถจะทรงอยู่ได้อย่างนี้ตลอดไป เพราะว่าดูองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้า พระองค์ดีกับเราหลายล้านเท่าพระองค์ก็ยังต้องนิพพาน คำว่านิพพานก็หมายถึงขันธ์ห้าพัง คำว่าตายของเราคือร่างกายคือขันธ์ห้าพังเหมือนกัน ในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงเป็นอธิชาติยะมนุษย์ดีกว่ามนุษย์ทั้งหมดเรียกเป็นผู้เลิศกว่ามนุษย์ เป็นผู้เลิศกว่าเทวดาเป็นผู้เลิศกว่าพรหม แต่ในที่สุดขันธ์ห้าของพระองค์ก็ทรงอยู่ไม่ได้มันก็พังในที่สุด ทีนี้มาดูเราเราดีไม่เท่าพระองค์ แล้วร่างกายมันจะทรงอยู่ได้ไหมมันก็พังอีกแหละ มันก็ทรงอยู่ไม่ได้ แล้วก็มาคำนึงถึงร่างกายว่าร่างกายนี่มันทรงอยู่ไม่ได้จริงๆทีนี้เราก็มานั่งดูราคะความรักโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมาจากอะไร ราคะความรัก รักในรูป รูปสวยรัก เสียงเพราะรักกลิ่นหอมรัก ลิ้นอร่อยเองรสอร่อยรักสัมผัสดีรัก ตอนนี้เรามานั่งดูความรักของจิตที่เข้าไปรักมันรักอะไรกันแน่ ในที่สุดก็รักร่างกาย รักรูปวัตถุ ตอนนี้ไอ้สิ่งที่เรารักนี่มันทรงตัวหรือเปล่า แล้วก็มานั่งดูทำไมต้องเข้าไปรักร่างกายที่ไม่มีอาการทรงตัวที่เต็มไปด้วยความทุกข์ มองดูความเสื่อมในร่างกายที่เรารัก มองดูความเสื่อมในวัตถุที่เรารัก ขณะที่เรารักนะเราต้องการความผุดผ่องเปล่งปลั่งและผ่องใสของรูปนั้น แต่ว่าไอ้รูปนั้นมันจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยไหม ถ้ายังไม่หอมไม่เห็นรูปนั้นมันทรุดโทรมก็ดูรูปที่เก่ากว่า และต้องนึกว่ารูปที่เก่ากว่านี่เมื่อถอยหลังเข้าไปในเวลาที่สั้น เมื่ออายุสั้นๆรูปนี้ก็ผ่องใสเหมือนกัน อย่างคนแก่นี่ก็ต้องมาจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวจะมาจากความเป็นเด็ก ความเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือเป็นเด็กรูปร่างก็ไม่เหี่ยวแห้งเหมือนคนแก่เปล่งปลั่ง และใครก็ไม่ปรารถนาความเหี่ยวแห้งงกเงินแบบนี้แต่มันก็หนีไม่ได้ เวลามองไปถึงแก่มันเศร้าก็ยังไม่พอ ต่อไปในที่สุดมันก็ตาย ถ้าเราคิดอย่างนี้แล้วก็มองดูเข้าไปข้างในของร่างกายว่ามันมีอะไรบ้าง มีน้ำเลือดน้ำเหลือง น้ำหนองเสมหะน้ำลายอุจจาระปัสสาวะเป็นต้น ข้างนอกก็เศร้าข้างในก็สกปรกมันน่ารักตรงไหน ถึงแม้จะทรงชีวิตอยู่ได้จะทนรักก็พอไหวแต่มันจะตาย ที่ตรงตายนี่ที่เราตายจากไปเขาตายจากเราไปแล้วมันมีอะไรไม่ได้ แต่รวมความว่าที่เรารักจริงๆก็เพราะอาศัยจิตเราหลงคิดว่าร่างกายคือรูปของคนก็ดีรูปของสัตว์ก็ดีและรูปวัตถุก็ดี มันจะมีสภาพทรงอย่างนั้นเป็นปกติไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเรารู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องการจะรัก ดูอย่างพระเรวัตวันแต่งงาน เจ้าสาวเพียงแค่อายุ7 ปีเจ้าบ่าวก็อายุ7 ปี แต่พอรดน้ำสังคุณยายของฝ่ายเจ้าขาวสาวอายุ120 ปีมารดน้ำสัง เขาก็ขอบอกว่าขอเธอทั้งสองจงมีอายุยืนนานอย่างกับคุณยายของเจ้าสาว ท่านเห็นคนอายุ120 ปีมีแต่หนังหุ้มกระดูกหนังตกกระท่านถามว่าต่อไปคู่แต่งงานจะมีสภาพอย่างนี้ไหม คนทั้งหลายก็บอกว่าถ้าอายุยืนอย่างนี้ก็มีสภาพอย่างนี้ท่านก็สลดใจ ผลที่สุดก็เลยตัดสินใจบวชแล้วก็ได้เป็นอรหันต์ ฉะนั้นการเจริญกรรมฐานของบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านให้เฟ้นอยู่ที่กายเป็นสำคัญ พยายามละกายให้ได้เมื่อละไม่ได้เด็ดขาดก็สร้างคลายความรักในกายเสีย มองดูตามความจริงของร่างกายว่าร่างกายมันสกปรกแล้วก็เสื่อมโทรมและในที่สุดมันก็พัง ไม่มีอะไรไปที่ยึดถือต่อไปได้ในเมื่อสภาพมันเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะรักในมัน คำว่ารักในที่นี้หมายถึงรักในด้านกามารมณ์พยายามตัดอารมณ์ทิ้งถ้ากามารมณ์ไม่เกิดก็มองถึงความจริงของร่างกายว่ามันสกปรก อันนี้โลภะความโลภความโลภที่เกิดมาก็เพราะอาศัยความหลงเพราะคิดว่าเราจะไม่ตายเราจะไม่แก่ เราจะไม่ป่วยไข้ไม่สบายเราจะไม่ทรุดโทรม ความหลงประเภทนี้เองเป็นปัจจัยเกิดโลภะความโลภคิดว่าทรัพย์สินถ้ามีมาก เราก็จะมีความสุขแต่ความจริงคนที่มีทรัพย์สินมากแต่ปราศจากความรู้สึกตัว ก็ไม่มีอะไรมีความสุข ฉะนั้นการทรงชีวิตของเราเราจะทรงชีวิตในความสุจริตธรรม ไม่ทำอะไรให้เกินพอดีที่เรียกว่าไม่เกินพอดีหมายความจะทำให้เกินกำลังทุนที่เรามีอยู่ เราสามารถจะเป็นหนี้เขาได้ถ้าสิ่งนั้นไม่เกินวิสัยที่เราจะชดใช้เราก็เป็นหนี้เขาได้คือการสร้างสรรค์ตัวเอง แต่อย่าคดอย่าโกงใครคิดว่าตายแล้วก็เลิกกันไป เมื่ออยู่มันก็ต้องทำกินทำใช้ ต่อมาถึงอำนาจโทสะ โทสะตัวนี้มาจากมานะการถือตัวถือตน ที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสเป็นพุทธภาษิตว่าถ้าจะละโทสะก็ละมานะการถือตัวถือตนเสีย โดยคิดว่า นัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก ใครเขาเปรียบเปรยนินทาและสรรเสริญเราจึงอย่าสนใจทั้งสองประการ คุมกำลังใจของเราไว้ว่าขึ้นชื่อว่าโลกนี้มันหาที่สุดไม่ได้ วันนี้มีคนชมพรุ่งนี้ก็มีคนติ บางทีวันเดียวกันรับทั้งคำชมและคำติแต่เราก็ไม่ดีเพราะคำชมเราก็ไม่ได้ชั่วเพราะคำติถ้าเราดีซะแล้วมันก็หมดเรื่อง แล้วก็ตัดสินใจในเมื่อโลกนี้มันธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้มันสภาวะอย่างนั้นจะกระทบก็เป็นเรื่องของมัน เราไม่สนใจในมัน ถ้าคิดอย่างนี้ได้ก็ถือว่าเป็นการตัดความหลง ความหลงไม่ต้องไปตัดมันหรอก ตัดอย่างนี้ได้ก็ถือว่าตัดความหลงสิ้นไป กำลังใจของเราคิดไว้อย่างเดียวว่าถ้าร่างกายของเราสลายตัวไปคราวนี้ เราจะคุมอารมณ์ของความดีไว้ก่อนตายคืนหนึ่งไม่ติดในราคะคือรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ค่อยๆบรรเทามัน ด้วยสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติกรรมฐาน รายการที่สองได้จะตัดโลภะความโลภเห็นโทษที่การสะสมมากเกินไปเพราะตายแบกไปไม่ได้ เรามีการให้ทานปรารถนาความสุขเพื่อสร้างความเป็นมิตรไว้ เราจะตัดโทสะได้ตัดมานะการถือตัวถือตน ค่อยๆคิดอย่างนี้แล้วคิดตามองค์สมเด็จพระทศพล ว่าถ้าชีวิตของเราตายคราวนี้ ร่างกายมันตายแต่ชีวิตมันไม่ตาย ชีวิตแปลความเป็นอยู่ที่จิตใจนั่นเอง ถ้าร่างกายมันพังไปคราวนี้ขึ้นชื่อว่าความเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีไม่มีสำหรับเรา จุดที่เราต้องการคือพระนิพพานจิตอันนี้เรานึกไว้เป็นปกติ ตอนนี้ไปก็ขอแนะนำบรรดาญาติโยมที่มาปฏิบัติใหม่ การเจริญพระกรรมฐานแบบนี้ เขาใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ แต่เวลาที่ภาวนาอยู่ก็ทำใจเฉยๆอย่าไปนึกอยากเห็นอย่านึกอยากรู้อย่านึกไปไหน ควบคุมลมให้ใจเวลาใจเข้านึกว่านะมะเวลาใจออกนึกว่าทะเป็นการเลี้ยงจิตให้เป็นทิพย์ เมื่ออาศัยที่จิตทรงอารมณ์อยู่ได้ใจจะเป็นทิพย์ เมื่อใจจะเป็นทิพย์แล้วตอนที่จะเห็นอะไรได้จะไปไหนได้ก็เป็นหน้าที่ของครูผู้สอน ครูก็จะแนะนำท่านทีหลัง ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกสำหรับท่านผู้ใหม่ภาวนาวนะมะปะทะ สำหรับท่านที่ได้แล้วรวบรวมกำลังใจหวังนิพพานเป็นที่ไป และกำหนดใจสะอาดเห็นรูปพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถแจ่มใสชัดเจนเหมือนแก้วประกายพรึก หลังจากนั้นท่านเห็นอะไรได้ทุกอย่างท่านในที่สุด จุดหมายปลายทางของท่านนั่นก็คือควรจะไปยับยั้งอยู่ที่นิพพานจนกว่าจะมีความชื่นใจ เอาต่อนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเริ่มปฏิบัติได้